วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของทรงกระบอก ทรงกระบอก ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปในเรื่องของปริซึมใช่ไหมครับปริซึมจะเป็นลักษณะปริซึม พื้นที่ผิวแล้วก็ ปริมาตรอันนี้คือปริซึมนะครับ ที่เราเรียนไป3เรื่องในครั้งที่แล้ว วันนี้ในเรื่องของทรงกระบอกเนี่ยเราก็จะเรียน3อันเหมือนกันก็คือลักษณะของทรงกระบอกพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตรเหมือนกัน จะซัดให้ครบเลยในคาบนี้นะครับ ทีนี้ไปดูกัน ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าทรงกระบอกหรือว่ากระบอกเนี่ยในสิ่งของเหล่านี้ใช่ไหมอันนี้ยกตัวอย่างมาย่อยๆนะครับกางเกงอย่างเงี้ยกางเกงทรงกระบอก เสื้อแขน กระบอกนี้แล้วก็บ้องไม้ไผ่นะครับ คุ้นๆ กระบอกไม้ไผ่สังเกตว่าสิ่งของที่มันเป็นลักษณะที่มีคำว่ากระบอกเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะเป็น เป็นเหมือนท่อใช่ไหม พูด อธิบายไม่ ออกเท่าไหร่เป็นเหมือนท่อเป็นแท่งอะไรเงี้ย เป็นกลวงๆ เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ลักษณะของทรงกระบอกให้เราจินตนาการตามนะครับทรงกระบอกตอนนี้คือสมมุติว่าเรายังไม่รู้ความหมายมันนะ ทรงกระบอกก็จะมีลักษณะเป็น ป้องๆเป็นอะไรอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าทรงกระบอก ทีเนี้ยไปดูกันว่าความหมายจริงๆมันเป็นยังไงนะครับ นิยามของทรงกระบอกเนี่ย เขาบอกว่าทรงกระบอกคือรูปเลขาคณิต3มิติจำไว้นะครับ เลขาคณิต3มิติ ที่มีฐาน2ฐานเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่บนระนาบเดียวกัน ใจความสำคัญมันมีแค่นี้แหละครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังแล้วกันเมื่อตัดรูปเลขาคณิตนั้นด้วยระนาบที่ขนานกับฐานแล้วจะได้หน้าตัดเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการที่จริงอันตัวนี้ ครูว่ามัน เขียนมาทำไมไม่รู้นะครับเว่นเวอร์นะครับในหนังสือเรา ที่จริงใจความสำคัญมันมีท่อนนี้มันจะเข้าใจแล้วก็คือรูปเลขาคณิต3มิติ มีฐาน2ฐานเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการอยู่บนระนาบเดียวกัน เข้าใจแล้วอยู่บนระนาบที่ขนานกันผู้ผิด สังเกตไหมคำว่ารูปเลขาคณิต3มิติมีฐาน2ฐานเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการมันจะคล้ายอะไร มันจะคล้ายของทางปริซึมปริซึมเป็นอะไรปริซึมเป็น รูปเลขาคณิต3มิติ มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ แตกต่างกันตรงไหนครับแตกต่างกันตรงที่ไอ้ทรงกระบอกเนี่ยฐานมันเป็นวงกลมนะครับฐานมันเป็นวงกลมเพราะฉะนั้นถ้าเรา เรียกง่ายๆคืออยากเข้าใจทรงกระบอกง่ายๆเนี่ยจำง่ายๆครับมันจะคล้ายๆปริซึมที่มีหน้าตัดเป็นวงกลมแค่นั้นเองเป็นรูปเลขาคณิต3มิติที่มีหน้าตัดเป็นวงกลมแค่นั้นนะครับ ทีนี้ พอมันพูดถึงวงกลมปุ๊บเนี่ย ครูจะ ทบทวนให้นิดนึงนะครับก่อนไปวงกลมนะครับ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้วาดไม่กลมเท่าไหร่นะครับ วงกลมคือ รูปเรขาคณิต2มิตินะครับ ที่จุดทุกจุดเนี่ย ห่างเท่ากันทุกจุดหมายความว่าอะไรถ้าคุณมีจุดศูนย์กลางอย่างเงี้ยจุดทุกจุดตรงเนี้ยมันจะห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันทุกจุดนะครับ จุดทุกจุด จนเรียงกลายเป็นเส้นอันนี้เขาเรียกว่าวงกลมนะครับวงกลมมีส่วนประกอบอันนี้เอาแค่ที่เราเรียนในวันนี้นะครับ เราต้องไปรู้จักเส้นผ่านศูนย์กลาง แล้วก็รัศมี เอาแค่นี้พอนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยมันคือเส้นที่ลากจาก จุดสัมผัสเส้นรอบวงด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง ผ่านเส้นศูนย์กลางผ่านจุดศูนย์กลางก็คือ โดยระยะของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจะเท่ากับ 2r r คืออะไร r คือรัศมีครับ r คือรัศมีรัศมีคือจุดเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปสัมผัสกับเส้นรอบวง อันนี้คือรัศมี นะครับสมมุติ 2r เป็น 10 r เท่ากับ 5 อะไรอย่างนี้ รัศมีเป็น 5 เส้นผ่านศูนย์กลางเป็น 10 แบบนี้นะครับ โดยที่วันนี้ เราจะไป ใช้พื้นที่ของวงกลมด้วยอันนี้ทบทวนให้ก่อนไปนะครับ ทบทวนให้ก่อนไปเนาะ พื้นที่ของวงกลมนั้นนะครับมีสูตรว่า พาย r กำลังสอง อันนี้เราเรียนมาแล้วแหละในประมาณป .6 ม .1 ประมาณนี้ แล้วก็เส้นรอบวงความยาวเส้นรอบวงเนี่ย จะเท่ากับ2 พาย r อันนี้แคปไว้ก็ได้นะครับ2 พาย r อันนี้เราเรียนมาแล้วแหละ จะทบทวนอันนี้คือวงกลมนะครับที่เราจะใช้ในวันนี้ ทีนี้ไปดูลักษณะของทรงกระบอกนะครับทรงกระบอกส่วนมากเนี่ยมันจะมีไม่ใช่ส่วนมากโดยทั่วไปเลยนะครับมันจะมีทั้งทรงกระบอกตรงแล้วก็ทรงกระบอกเอียง แต่วันนี้ที่เราจะเรียนคือเราจะเรียนแค่ ในเรื่องของตัวที่มันเป็นตรงก็พอไอเอียงเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ โดยส่วนประกอบเนี่ยมันจะมีก็คือหน้าตัดเขาบอกแล้วว่าเป็นรูปวงกลมนะครับ จะดูง่าย นี่ ทรงกระบอกจะดูง่ายกว่าปริซึมเพราะว่ามีแค่หน้าตัดวงกลมนะครับ มีวงกลมมีส่วนสูง ส่วนสูงเป็นตรงนี้ก็ได้หรือว่าข้างในก็ได้นะครับ แล้วก็ มีแค่นี้แล้วก็ผิวข้างจะเป็นไอ้มนๆรอบข้างอันนี้คือลักษณะของทรงกระบอก ทีนี้ไปดูรูปคลี่ของทรงกระบอก ทรงกระบอกเนี่ย ให้เราจินตนาการนะครับเหมือนเราจับแกนทิชชู่รู้จักแกนทิชชู่ไหม แกนทิชชู่มันจะเป็นทรงกระบอกอะไรเป็นกลวงๆนะครับ เราจับมันมาเราผ่าตรงนี้ เราจับมันมาผ่าจึ๊บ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  นี่ ผ่ากลางครับ ผ่าแบบนี้ ปึ๊บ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 แล้วจับมันคลี่ออกจินตนาการตามนะครับมันจะเป็นรูปยังไง จับมันแผ่วมันจะเป็นประมาณนี้นะครับคือตรงเนี้ยคือตรงที่เราตัดนะครับ เนี่ย รอยตัดของเรา แล้วจับแผ่ออกมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วทรงกระบอกมันมีหน้าตัดใช่ไหมมันจะดูง่ายมากเลยเนี่ย ก็มันจะมีหน้าตัดอีกสองข้างอันนี้คือรูปคลี่ของมัน แต่สองอันเนี้ยไม่ใช่วงรีนะ กูแค่ทำรูปให้มันดูเหมือนเลื่อนมาจากตรงนี้นะครับที่จริงมันเป็นรูปวงกลมเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปคลี่ของมันจะมีลักษณะนี้ก็คือ ผิวข้างของมันนะครับ ถ้าเราตัดแล้วแผ่ออกมาเนี่ย มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็หน้าตัดสองข้างเนี่ย จะเป็นรูปของวงกลมนะครับตามนิยามมันบอกว่ามีหน้าตัดเป็นรูปวงกลมนะครับ อันนี้ คือรูปคลี่ของทรงกระบอก พอไปรูปคลี่ของทรงกระบอกแล้วเนี่ยเราจะไปหาพื้นที่ผิวกันนะครับสังเกตว่าไอ้พวกเนี้ย มันคือผิวนะ สมมติทรงกระบอกมีทรงกระบอกเนี่ยอันเนี้ยดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ไอ้พวกนี้คือผิวหมดเลยใช่ไหมผิวของทรงกระบอกหมดเลยเนี่ย ที่มันแผ่ออกมาแบบเนี้ยที่เราคลี่ออกมาแบบเนี้ย มันคือผิวของทรงกระบอกหมดเลยเพราะฉะนั้นพอเรียนพื้นที่ผิวเสร็จเนี่ย พอเรียนการคลี่เสร็จเนี่ย เราสามารถไปต่อในเรื่องพื้นที่ผิวได้นะครับ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกเนี่ย เขาบอกว่ามันจะเป็นเท่ากับพื้นที่ของรูปคลี่ของทรงกระบอกเพราะว่าอะไรอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ มันคือการที่เราเอาไอ้ผิวออกมากลางนะครับมันเลยได้แบบนี้ ผิวออกมากลาง รูปคลี่ของทรงกระบอก ทีนี้ให้เราไปสังเกตต่อ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกเนี่ยเท่ากับอะไร เห็นไหมหน้าตัดสองข้างถูกไหมครับหน้าตัดสองข้างแล้วก็พื้นที่ผิวข้าง สังเกตต่อไอ้หน้าตัดสองข้างเนี่ยเป็นรูปอะไรเป็นรูปวงกลมทั้งคู่นะครับเป็นรูปวงกลมทั้งคู่เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวของหน้าตัดทั้งสองเนี่ยมันคือ พื้นที่ของวงกลม แต่อย่าลืมว่าต้องไปคูณกับ2ด้วยเพราะว่ามี2รูปนะครับ แล้วก็พื้นที่ผิวข้างเนี่ยมันเป็นรูปอะไรครับ รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับก็เลยได้ว่าพื้นที่ผิวของทรงกระบอกเนี่ย ที่จริงมันคือ2คูณพื้นที่วงกลมวงกลมจากไหนวงกลมจากที่เอามาจากฐานนะครับ แล้วก็พื้นที่ผิวข้างที่มันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า เลยได้สูตรว่าเป็นแบบนี้ ดูนะพื้นที่วงกลมเนี่ยครูบอกไปแล้วว่ามันคือ pi r กำลังสอง ต้องไหมครับ pi r กำลังสองมาจากไหนมาจากตรงนี้ รัศมีของตรงนี้คือ r เวลาเราไปเจอโจทย์นะครับ ก็ไปดูว่าวงกลมที่เขากำหนดให้รัศมีเป็นเท่าไหร่ พาย r กำลังสองแต่อย่าลืม2ข้างหน้านะครับต้องคูณไว้เพราะว่ามันมี2ลูก แล้วก็บวกกับอะไร พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปเนี้ย ให้เราไปดูรูปเดิมเดี๋ยวครูวาดรูปเดิมให้ นี่อาจจะวาดไม่เหมือนนะ อันนี้คือรูปเดิมก่อนแล้วคลี่นะครับ ดูตรงนี้ ตรงนี้คือหน้าตัดเรารู้แล้วเราเอาไปใช้แล้วนะครับมาดูไอ้ตรงเนี้ยบ้องตรงเนี้ย ปึ๊บตรงเนี้ยมันจะเป็นความสูงใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะตัดเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ตัดมาแล้วมันก็เท่ากันเพราะเราตัดเป็นด้านอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นความสูงด้วยให้เป็น h ไปนะครับ ทีนี้ในการที่จะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย สูตรของมันคืออะไรครับพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า คือกว้างไปคูณยาว กว้างคูณยาวตรงนี้เป็นกว้างใช่ไหมกว้างเราได้แล้วว่าเป็น h หรือความสูงของทรงกระบอก ความยาวล่ะความยาวคือด้านนี้ด้านนี้คือด้านไหน ด้านนี้เราจะหามาจากไหนไปสังเกตนะครับด้านนี้มันคือด้านที่มันม้วนติดกับ อะไร ติดกับวงกลมรูปนี้นะครับเพราะฉะนั้นระยะเนี่ยระยะตรงนี้นะระยะความยาวตรงนี้นะครับ มันไปม้วนติดกับตรงนี้แปลว่ามันเท่ากันนะครับ เท่ากันกับเส้นรอบวง สูตรการหาความยาวเส้นรอบวงของ วงกลมคืออะไร2 พาย r นะครับ2 พาย r แต่อย่าลืมว่าเรามาคูณกับอะไรครับ คูณกับความสูงอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะเป็นกว้างคูณยาวก็จะเป็น2 พาย rh อันนี้คือสูตรของพื้นที่ผิวของทรงกระบอกครับ เนี่ยมันมาจากตรงนี้นะ มันมาจากตรงนี้ เดี๋ยวลบอันนี้ทิ้ง นี่ มันมาจากการแบบเนี้ย สังเกตแบบนี้มันเลยได้เป็นสูตรแบบนี้มา ก่อนที่เราจะได้ใช้กันนะครับ ให้แคปไว้มันจะได้ใช้นะครับ จดไว้ก็ได้ อันนี้คือสูตรการหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกพาย r กำลังสองมาจากไหนมาจากพื้นที่ของวงกลมนะครับ2 พาย rh มาจากไหนมาจากกว้างคูณยาวที่มันเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นผิวข้าง ทีนี้ไปดูวิธีใช้ในการหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอก วิธีใช้นะครับข้อนี้ครูกำหนด ให้ทรงกระบอกของเรามีหน้าตาแบบ ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางของหน้าตัดเนี่ยยาว20แล้วก็ความสูงยาว10นะครับ กำหนดพายมาด้วยว่ามีค่าประมาณ 3.14 ให้ใช้ค่านี้ไปดูวิธีทำกันครับวิธีทำในการหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกเนี่ยสิ่งที่เราต้องหาก็คือ พื้นที่ หน้าตัดนะครับทั้งสองข้าง เนี่ยหน้าตัดทั้งสองข้างเนี่ย แล้วก็ อะไรพื้นที่ผิวข้างทั้งหมดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องไปหาเสร็จมาทำไงครับ หาเสร็จเราจะเอามาบวกกันนะครับ ไปดูก่อนไปดู อันนี้ นะครับ วิธีทำเราจะไปหาพื้นที่ของหน้าตัดทรงกระบอกก่อน พื้นที่ของหน้าตัดทรงกระบอกเนี่ย เป็นยังไง ก็คือ2คูณพาย r กำลังสองมาจากไหนมาจากหน้าตัดที่มันเป็นวงกลมนะครับ2วงกลมอ่ะพื้นที่2วงกลม ทีนี้สิ่งที่เราต้องหา2เรารู้แล้วนะครับ2มันก็คือ2พายเขากำหนดมาให้สิ่งที่เราต้องไปหาคือหา r r เป็นเท่าไหร่ ก็กลับมาดูที่วงกลมของเรานะครับวงกลมของเราเนี่ยเขากำหนดแค่เส้นผ่านศูนย์กลางให้เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเป็น20ครูเคยบอกไปแล้วว่า เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยมีระยะเท่ากับ2รัศมีรัศมีคือ r นะครับ พอเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย มันเท่ากับ20แปลว่า รัศมีมันเท่ากับเท่าไหร่10ครับเอา2มาหารก็พอ เหมือนหารครึ่งแบ่งครึ่งจาก20นะครับ เพราะว่าไอตัวเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยมันเหมือนรัศมี2เส้นมาต่อกัน เราต้องการเอาเส้นเดียวพอมันจะเป็นรัศมีนะครับ ก็เลยได้ว่า r เนี่ยเท่ากับ10นะครับ ก็เอาไปแทนธรรมดาจะได้หน้าตาแบบนี้ นี่ ก็จะจาก r ยกกำลังสองก็จะเป็น10ยกกำลังสองก็คิดเลขครับ ตรงนี้ก็ได้ประมาณ628ตารางหน่วย ทำไมครูถึง ใช้เครื่องหมายประมาณเพราะว่าพายตัวเนี้ยมันเป็นค่าประมาณครับ มันไม่ใช่ค่าที่มัน เป็นค่าพายจริงๆ ก็เลยใช้เครื่องหมายประมาณก็พอนะครับ ทีนี้เราก็ไปหาพื้นที่ผิวข้างต่อพื้นที่ผิวข้างมีสูตรว่าไง2 พาย r h ใช่ไหม2 พาย r แล้วก็คูณด้วยความสูงความสูงเรารู้แล้วครับ ความสูงเรารู้แล้ว r เราก็รู้แล้ว แปลว่าอย่างเงี้ยแทนได้แทนเลย จะเป็นหน้าตาแบบนี้10ตัวนี้คืออะไร10ตัวนี้คือ r ครับ แต่10ตัวนี้คือความสูง ก็คิดเลขกันธรรมดา คิดเลขกันเสร็จ ก็จะได้เป็นประมาณนี้628ตารางหน่วย พอได้ทั้ง2อันเสร็จนะครับเราได้พื้นที่หน้าตัดแล้วแล้วก็พื้นที่ผิวข้างแล้วหลังจากนี้เราจะเอาตัวนี้มาบวกกันจะเป็นพื้นที่ผิวของทรงกระบอกนะครับ บวกกันได้ประมาณ 1,256 อย่าลืมใส่ตารางหน่วยนะครับอย่าลืมใส่หน่วยให้มัน ถ้าเขาถามหาพื้นที่ข้อไหนก็ตามที่ถามหาคำว่าพื้นที่เนี่ยใส่คำว่าตารางไปแล้วค่อยตามด้วยหน่วย อย่างเช่นข้อนี้นะครับเขาไม่กำหนดหน่วยมาให้ก็ใส่ตารางหน่วยก็พอ ประมาณนี้ อันนี้คือการหาพื้นที่ผิวแต่ถามว่า พอไปเจอ โจทย์ที่เขาเล่นจริงๆเขาจะเล่นแค่นี้ไหมเขา ครูว่าไอ้อย่างเงี้ยง่ายไปนะครับ อย่างนี้ง่ายไป ที่เขาจะเล่นจริงๆเขาจะเล่นประมาณนี้ อันนี้ครูจะ guideline ไว้ให้มันเป็นข้อในหนังสือของเราเราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนได้ นะครับครูจะยังไม่ทำให้ดูนะ ครูจะยังไม่ทำให้ดูเพราะว่ามันยาวมากครูจะอธิบายไอเดียคร่าวๆให้ฟังว่าเขาจะทำยังไง โจทย์ที่เขาจะเล่นนะครับเขาจะเล่นพื้นที่ผิวที่มันเป็นวงแหวนวงแหวนคืออะไรให้เราจินตนาการนะครับเหมือนทรงกระบอกซ้อนกันสองลูก ข้างตรงกลางกลวง อันนี้เขาเรียกว่าวงแหวน ดูแหวนเราก็ได้ใครมีแหวนใกล้ๆอ่ะ มันจะเป็นตรงกลางกลวงใช่ไหม นะครับตรงกลางมันจะกลวงๆนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นวงแหวน พื้นที่ทรงกระบอก ที่ซ้อนกันสองลูก มันจะเป็นยังไงนะครับตรงกลางกลวงนะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวครูวาดให้ดู โอ้ไม่วาดแล้วนี่ <laughs> สังเกตดีๆเนี่ยถ้าเราหาพื้นที่ผิวตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่ผิวที่เราให้หาก็คือตรงนี้ใช่ไหม ที่มันเป็นผิวอย่าลืมว่าตรงกลางกลวงนะครับตอนนี้ ให้เราดูว่าตรงกลางกลวงอันนี้คือสิ่งที่เราต้องหา ตรงนี้ ไอ้ขอบนะขอบ ถามว่าขอบตรงเนี้ยมันมีกี่ด้านสองด้านข้างล่างก็เป็นเหมือนกันคือตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่มันเป็นด้านในใช่ไหมพื้นที่ผิวด้านใน อ่ะ เหมือนท่อ PVC แล้วมันจะมีด้านในนะครับพื้นที่ผิวด้านในเราก็ต้องไปหาเพิ่ม แล้วก็พื้นที่ผิวด้านนอกเราจะหาพวกเนี้ยสี่ส่วนเนี่ย หาเสร็จมาบวกกัน นะครับ เดี๋ยวอาจจะยังไม่เห็นภาพเนี่ย พื้นที่ผิวของวงแหวนมันจะมีสี่ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนอย่างนี้ มองจากด้านบนนะครับเห็นไหมตรงกลางมันกลวง มองจากด้านบนตรงนี้คือขอบที่มันซ้อนกันอันนี้คือวงกลมรูปเล็ก วงกลมรูปใหญ่นะครับ ถามว่าพื้นที่ผิวของตรงนี้มันมีกี่อันมีสองอันนะครับ การจะหาพื้นที่ผิวรูปนี้ทำยังไง ทำได้จากอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นเราต้องไปกำหนดก่อนว่าเราจะให้เส้นผ่านศูนย์กลางตัวไหนเป็นตัวไหนสมมุติครูให้รูปเล็กนะครับ รูปเล็กตัวเนี้ย รัศมีรูปเล็กเป็น R1 นะครับแล้วก็รัศมีรูปใหญ่ เลยก็ตรงนี้นะครับเป็น R2 R2 เป็นรูปใหญ่นะครับ วิธีการหานะครับสังเกตว่าตรงเนี้ย ถ้าเราจะหาพื้นที่ตรงนี้ มันคือพื้นที่รูปใหญ่ ลบออกด้วยรูปเล็กใช่ไหมเอาตรงกลวงๆออกเราจะได้พื้นที่ตรงนี้เราก็ตั้งสูตรเลยครับ pi r กำลังสอง แต่ r ตัวเนี้ยต้องเป็นอะไร r 2อย่างเงี้ย ยกกำลังสอง นะครับไปลบออกด้วย r 1นี่ pi r 1 พาย r ห้อย1ยกกำลังสอง อันนี้คือวิธีการหาพื้นที่ตรงนี้ มองจากด้านบนนะครับมองจากด้านบน หาเสร็จทำไง หาเสร็จเอามาคูณ2จะได้พื้นที่ตรงนี้บนล่าง อันนี้คือ step แรก step ที่2เราจะไปหาไอ้ข้างในมันกันเนี่ยข้างในตรงนี้ จับมันแผ่ออกมานะครับ มันคือ พื้นที่ผิวข้างของวงกลมด้านในคือวงกลมเล็กวงกลมเล็กเราให้เป็น R1 ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น2 พาย R1 แล้วก็ h นะครับ นี่2 พาย R1 h แล้วก็สุดท้ายเราก็จะไปหา ไอ้ด้านนอกนะครับพื้นที่ผิวด้านนอกคือทั้งหมดเลยตรงนี้ พื้นที่ผิวด้านนอก ตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมใหญ่ก็จะเป็น2 พาย r 2 h แล้วพอหาทั้ง3 4ตัวนี้เสร็จนะครับก็จับมาบวกกันอันนี้คือ ไอเดียคร่าวๆนะครับ สำหรับใครที่อยากศึกษาต่อเพิ่มเติมในข้อนี้นะครับในหนังสือเรามีอยู่หน้าที่เดี๋ยวสักครู่ หน้าที่128ไอตัวนี้เขาจะแสดงวิธีทำนะครับ ที่จริงมันไม่ยาก แต่มันยาวแค่นั้นแหละ เราเลยยังไม่เอาใส่มาอธิบายแค่ไอเดียก็พอว่ามันต้องหา3ตัว4ตัวนี้แล้วค่อยเอามาบวกกัน ที่เหลือก็เป็นการคิดเลขแล้วครับมันเลยไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับแค่เข้าใจมันโอเคแล้ว อันนี้คือจบในเรื่องของพื้นที่ผิวไปต่อไปจะเป็นเรื่องของ ปริมาตรนะครับ ปริมาตรทรงกระบอกเนี่ย เหมือนกับปริมาตรของปริซึมเป๊ะเลย ปริซึมเนี่ยปริมาตรมันว่าไง พื้นที่ฐานนะครับหาพื้นที่ฐานมา แล้วเอาไปทำอะไร เอาไปคูณความสูง เนี่ย อันเนี้ยคือปริมาตรของปริซึม เหมือนที่ครูบอกในตอนแรกครับทรงกระบอกเนี่ยมันเหมือนมันคล้ายๆกับปริซึมที่มีฐานเป็นวงกลมเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยการหาปริมาตรเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกอย่าง ก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูง แต่มันจะพิเศษตรงที่พื้นที่ฐานตัวเนี้ยมันฟิกไว้แล้วว่าต้องเป็นวงกลมเท่านั้นก็คือพาย r กำลังสอง แล้วก็คูณความสูงนะครับ อันนี้คือสูตรการหาปริมาตรของทรงกระบอกง่าย ง่ายกว่าการหาพื้นที่ผิวเยอะนะครับหาแค่พาย r กำลังสองมาคูณความสูงจบ นะครับ ไปดูตัวอย่าง ครูจะเอาข้อนี้แล้วกันข้อเดิมนะครับข้อเดิมในการหาพื้นที่ผิวเอามาหาปริมาตรต่อนะครับ ข้อนี้เรารู้แล้วว่า r เป็นเท่าไหร่ r มันเป็น10นะครับ r เท่ากับ10อย่างนี้ง่ายแล้ว ก็แทนค่าไปในสูตรนะครับ ก่อนอื่นเราจะไปหาพื้นที่ผิวต่อพื้นที่ เขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ฐานก่อนฐานเป็นรูปวงกลม ก็จะได้ว่าเป็นพาย r กำลังสองพื้นที่หน้าตัดทรงกระบอกเนี่ย นะครับ ก็แทนค่าไป r พายข้อนี้ครูกำหนดให้เป็น 3.14 เหมือนเดิม นะครับ r ก็เป็น 10 ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ก็คิดเลข ก็จะได้ว่าหน้าตัดของทรงกระบอกรูปนี้มันมีพื้นที่ประมาณ314ตารางหน่วยนะครับเอาไว้ก่อน ก็ไปหาความสูงมาความสูงอันนี้เขากำหนดให้ไม่ต้องหานะครับข้อนี้สบายหน่อย พอได้มาเป็นพื้นที่ฐานแล้วก็ความสูงสุดท้ายเอามาคูณกัน นะครับ เอามาคูณกัน ก็จะได้เป็นประมาณ314คูณ10ก็คือ 3,140 อย่าลืมใส่หน่วยนะครับปริมาตรเนี่ย ย้ำเสมอนะครับ หน่วยของมันต้องมีคำว่าลูกบาศก์ขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยหน่วยของโจทย์นั้นอย่างเช่นโจทย์เนี้ยถ้าครูใส่ บอกว่ามันเป็น10 ซม. กับ20 ซม.อย่างเงี้ยหน่วยของตรงนี้ของครูก็ต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะก็ต้องเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรอันเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปตาม หน่วยของโจทย์ แต่ที่สำคัญก็คือคำว่าลูกบาศก์เนี่ยต้องใส่นะครับจำไว้ให้ดีว่าพื้นที่เป็น ตาราง ปริมาตรเป็นลูกบาศก์นะครับวิธีการใส่หน่วยนะ อันนี้ทีนี้จะสรุปให้ ก่อนไปทำแบบฝึกหัดนะครับพอดี 10 โมงพอดี ก่อนไปทำแบบฝึกหัดจะสรุปให้การหา พื้นที่ผิวนะครับ การหาพื้นที่ผิวเนี่ย เดี๋ยวสรุปตรงนี้เลย พื้นที่ผิวนะครับ ของทรงกระบอกนะ มีสูตรว่าอะไร2 พาย r กำลังสอง บวกกับ2อันนี้2 พาย r กำลังสองนะ2 พาย r h 2 พาย r กำลังสองมาจากไหนพาย r กำลังสองตรงเนี้ยมาจากพื้นที่วงกลมนะครับ วงกลมมีกี่ด้านมี2ด้านเอามาคูณ2ซะนะครับ แล้วก็2 พาย r h ตรงนี้มาจากไหนมาจากพื้นที่ของ สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้างเป็นความสูงแล้วก็ความยาวเป็น เส้นรอบวงของวงกลม อันเนี้ยมาจากตรงนี้แล้วก็ ปริมาตรนะครับสูตรปริมาตรของ ปริมาตรของ ทรงกระบอกก็จะเป็น พาย r กำลังสอง คูณกับ h นะครับ นี่ พาย r กำลังสองคืออะไรคือพื้นที่ผิวตรงนี้ <laughs> คือพื้นที่หน้าตัดตรงนี้แล้วก็เอาไปคูณกับความสูง ถ้าสังเกตนะครับพื้นที่ผิวเนี่ย เวลาเราจะหาเราหาที่เป็นวงกลม2ด้านนะครับ แต่พอเป็นปริมาตรหาพื้นที่วงกลมด้านเดียวพอเอาไปคูณกับความสูงมันจะเสร็จเลยนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับแคปไว้ก็ได้ สรุปสูตร วันนี้ จะมี1ข้อนะครับให้ทำง่ายๆ โจทย์เหมือนข้อที่แล้วเปลี่ยนแค่ตัวเลขนะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าพายให้ตัวนี้จะให้หาพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอกรูปนี้ เหมือนเดิมนะครับ ส่ง ถ่ายรูปส่งในไลน์เหมือนเดิมนะครับ ส่งในอัลบั้มตัวเองนะไม่ต้องสร้างอัลบั้มใหม่ เดี๋ยวหาไม่เจอ ถึง 10:40 นะครับเวลาเดิมมีใครมีคำถามไหมครับ มีใครมีคำถามไหม ถ้าไม่มีครูจะปล่อยให้ทำนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ เดี๋ยวครูปล่อยให้ทำแล้ว